สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rev Rider กับการรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนกำลังจับตามองอย่าง Ford Everest 2025 รถ SUV สายพันธุ์แกร่งจากฝั่งอเมริกาที่กลับมาอีกครั้งพร้อมกับการอัปเกรดทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะที่น่าประทับใจ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะว่า Ford Everest คือรถยนต์ SUV ขนาดกลางที่ถูกออกแบบมาเพื่อการผจญภัยและการใช้งานอเนกประสงค์ มีจุดเริ่มต้นจาก Ford Motor Company ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตรถยนต์จากประเทศสหรัฐอเมริกา โดยรุ่นแรกของ Ford Everest ได้ถือกำเนิดขึ้นในปี 2003 และพัฒนาต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันในปี 2025 ซึ่งเวอร์ชั่นใหม่นี้ก็ได้สร้างกระแสความนิยมอย่างมากในตลาดอาเซียน โดยเฉพาะในประเทศไทยออสเตรเลียและฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายหลัก Ford Everest 2025 มาพร้อมกับดีไซน์ที่แข็งแกร่งดุดันแต่ยังคงความหรูหราและสปอร์ตผสมผสานความบึกบึนกับเส้นสายที่ทันสมัย กระจังหน้าขนาดใหญ่ใหม่แบบตะแกรงโครเมียม ชุดไฟหน้าแบบ matrix LED ระบบไฟส่องสว่างอัจฉริยะไฟท้ายแบบ LED ทรงใหม่ล้ออัลลอยขนาดใหญ่และเส้นขอบตัวรถที่ให้ความรู้สึกทรงพลังมากยิ่งขึ้น ในเรื่องของสมรรถนะ Ford Everest 2025 มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.0 ลิตร และเครื่องยนต์ดีเซล V6 3.0 ลิตร ที่มีแรงบิดมหาศาลระบบเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time 4WD พร้อม Terrain Management System ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นถนนลาดยางโคลนหินหรือทรายก็ลุยได้หมดไม่มีปัญหา นอกจากความแรงแล้วยังให้ความสำคัญกับเรื่องของความประหยัดน้ำมัน โดยเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบคู่สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 12-13 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถ SUV ขนาดใหญ่แบบนี้ สำหรับภายในห้องโดยสาร Ford Everest 2025 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดด้วยความเรียบหรูวัสดุคุณภาพสูงเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าระบบปรับอากาศแยกโซนจอสัมผัสกลางขนาด 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเครื่องเสียง Bang Olufsen รอบคันให้เสียงที่คมชัดนอกจากนี้ยังมีหน้าจอผู้ขับขี่ดิจิตอลเต็มรูปแบบ ขนาด 12.4 นิ้วพร้อมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ Ford Company Pilot 360 ที่มาพร้อมระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยจอดอัตโนมัติและกล้องรอบคัน 360 องศา หนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้ Ford Everest ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทย ก็คือความสามารถในการลุยน้ำได้ลึกถึง 800 มิลลิเมตรรองรับการบรรทุกสูงสุดเกือบ 750 กิโลกรัม และลากจูงได้มากกว่า 3 ตัน ซึ่งตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกลแบบออฟโรด รวมถึงมีพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวาง เบาะนั่งพับได้หลายแบบทำให้เป็นรถที่เหมาะกับครอบครัวใหญ่หรือคนที่ชอบเดินทางไปต่างจังหวัด ในเรื่องของราคา Ford Everest 2025 ในประเทศไทยมีให้เลือกหลากหลายรุ่นเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ 1,200,000 บาทไปจนถึงรุ่นท็อปสุดที่ราคาเกือบ 1,900,000 บาท ซึ่งแม้จะดูสูงแต่เมื่อเทียบกับสมรรถนะเทคโนโลยีและอุปกรณ์ที่ให้มาถือว่าคุ้มค่าทุกบาท หากพูดถึงจุดขายสำคัญของ Ford Everest 2025 ก็คือความอเนกประสงค์ความแข็งแกร่งในการลุยทุกเส้นทาง เทคโนโลยีความปลอดภัยที่ล้ำหน้า ความสะดวกสบายระดับพรีเมียม และดีไซน์ที่สวยสะดุดตาทั้งภายในและภายนอก ทำให้กลายเป็นหนึ่งในรถ SUV ที่น่าจับตามองที่สุดแห่งปี สำหรับใครที่กำลังมองหารถ SUV ครบเครื่องทั้งลุยได้ นั่งสบายเทคโนโลยีล้ำความปลอดภัยเต็มระบบ Ford Everest 2025 คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ ถ้าชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Rev Rider เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ๆทุกสัปดาห์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ขีดขีดขีด หากคุณต้องการเพิ่มชื่อรุ่นย่อย สีที่มีในไทยหรือเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง Fortuner หรือ MUX ก็แจ้งผมได้เลยครับจะปรับให้ตามต้องการ